เป็นโรงครัวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ของวงทหาร มื้อนี้มีเมนูหยังครับ <laughs> ต้มยำครัวมื้อหนึงอันใส่หยังข้าวข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า มื้อละกระสอบ ซ้ำกันกับใจเกินร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งให้เด้อ นี่แม่ครัวจำวงเพิ่นครับเบิ่งครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้เพิ่น แกงหยังเนาะครับแกงเผ็ดไก่เนาะครับ ต้มยำไก่ ข้าวเหนียวหนึ่ง กระสอบหนึ่งครับ สิบโมงยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็แยกย้าย
ยามมื้อเช้าก็เดินทางแล้ว
อ๋อยามเช้า ห้อยเพิ่นจะแหลมตัวนี้
โอ้นี่ติลุงศักดิ์
ครับแม่นครับ ลุงศักดิ์มักม่วนเห็นอยู่เนาะเห็นเคยเห็นช่องอยู่
อ๋อ
การไปการมาซุมื้อนี้ ไอ้ เวลาเราไปอั่นจังซี่ครับไปไปนำวงเนาะครับการ การกินการอยู่เป็นจังไดของเฮานี่ครับ
ก็ถามว่าสำบายบ่ก็บ่ลำบากบ่ก็บ่มันมันแบบความเคยชินแล้วนะครับ
อ๋อผมเคย
แม่น มันก็เลยเป็นเป็นแบบ สำหรับผู้มาสัมผัสคักผู้มาอยู่วงการมันก็ตอบว่าง่ายๆก็
อืม
เรียบๆคันผู้บ่เคยมาก็สิว่า
อืมครับครับ
คันผู้บ่เคยมาก็สิว่าอั่น
บ่เป็นหยังดอกหยังครับครับ
มันลำบากนะ
อืม
แต่ว่าความเป็นจริงแล้วมันก็
อืม
คันผู้บ่เคยมาก็คือว่านั่นล่ะลำบากคันผู้เคยอยู่ก็สำบายแล้ว มันอยู่ตัวของเขาแล้วก็ความเคยชินเขาแล้วนะ
ช่วงปีนี้เป็นจังไดช่วงช่วงปีนี้งานงาน
โอ้
ถือว่าดี
สาหัสอยู่ สาหัสอยู่งานหลายๆก็ลบยกเลิกเบิด
เออ
มันก็เลยเป็น กระท่อนกระแท่นแค่เนี้ยแต่คันไลฟ์สด อืมคันไลฟ์สดมันก็บ่ได้เล่นเบิดซุคนเนาะจั่งซี้นะ คันไลฟ์สด
ไลฟ์สดก็ เอ่อก็สิมีแต่ศิลปินหลักๆที่เด่น
มันก็มัน แม่นคันไลฟ์ใหญ่มันก็ต้องเฮ็ดแบบใหญ่ๆก็ อ่า
ครับ
วงวงใหญ่เบิดเลยจั่งซี้นะ
คอน คอนไวอั่นคอนไวนี่จ้างจ้างเพิ่นจั่งใดทางวงมามาครับจ้างจั่งใด
ครับ
คอนไว
บางทีมก็เหมาเอาเดะมันสิมีแผนก มันสิเป็นแผนก บางทีมก็เหมาบางทีมก็เป็นรายวันเป็นเป็นค่าแรงเขานั่นล่ะ
อืม
รายวันก็สิพู้นล่ะห้าร้อยหกร้อยอยู่ค่าแรงขั้นต่ำ
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายหลาย
บ่ครับไอ้ ถ้าเป็นถ้าเป็นแดนเซอร์อันนี้เพิ่นเพิ่นจ้างจั่งใดถ้าเป็นขอโทษครับ
การ
แดนเซอร์
ตรงนี้ก็บ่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 ค่อยแน่นอนเนาะมันมันมันก็แล้วแต่แต่ตามได้ยินมาก็สิยั้งอยู่ประมาณห้าหกร้อยนี่ล่ะ
ห้าร้อยต่อคืนเป็นบ่
แม่น
ถ้าไลฟ์ ถ้าไลฟ์ไลฟ์สดนี่
ก็ส่ำกันส่ำเก่าส่ำเก่า
ค่าตัว ส่ำกันส่ำเก่าแม่นบ่ ถ้าบ่ได้เดินสายมันก็บ่เมื่อยเนาะบ่เมื่อย
บ่เมื่อย บ่เมื่อยแต่เราบ่ได้เล่นหลายคนบ่ได้เล่นเบิดซุคนก็ไลฟ์สดอยู่บ้าน บัดนี้คือคือคือ คันสิไล่ใหญ่เบิดซุไล่หลายมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็หลาย
ครับ
ทางเสียก็เสี่ยงในการขายบัตรจักสิได้บ่ได้บัดนี้ก็หั้นจะมาจุนเจือ อ่าลูกวงเบิดซุคน
อืม
มันก็ได้จกหลายบัดนี้คันออกมาจั่งซี้มันได้มาเบิด
อืมครับ
คันไลฟ์สดอยู่บ้านก็ไลฟ์สดได้แต่พอเป็น ผู้อยู่หรือว่าผู้ หรือว่าจั่งใดจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็แล้วแต่
ครับ
อ่าผู้บริหารเพิ่นสิคัดเลือกเอาดอกจั่งซี้นะ
ทางวงเพิ่นเลี้ยงเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำซุมื้อ
ก็สองคาบอยู่
สองครับ
แม่นส่วนมากก็สิจากสองคาบนี่เป็นคาบเดียวแล้วส่วนมากมันนอน
อืม
คนนอนก็บ่ค่อยกิน
ตอนเช้าก็บ่มีไผลุกลุกกินเนาะ
แม่นเพราะว่ายามมื้อเช้าเพิ่นก็นึ่งข้าวให้อยู่
อืม
นึ่งนึ่งข้าวให้คันเฮ็ดกลับคือสิเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่าคันบ่กินก็คือบูดถิ้ม เปลืองมันก็เลยนึ่งข้าวอุ่นข้าวให้
แม่
ห่อห่อเอาข้าวไปซื้อกลับเอาจั่งซี้นะผู้ใดกินก็กินผู้ใดบ่กินก็
ครับ แม่แม่ครัวเพิ่นจักคนที่ที่มานำ
สองคน
แม่ครัวสอง
แม่น
อ๋อที่รับผิดชอบทั้งวงเบิดเลยบ่
แม่น
วัดเพิ่นดูแลดีบ่วัดโจเพิ่น
เอ้า ดีดีเป็นกันเองเป็นกันเอง
เป็นเองกับลูกวงครับศิลปินนะเฮา
แม่น เพิ่นบ่ได้วุ่นวายเดะเพิ่น บ่ได้หมายถึงว่าบ่ได้ ไอ้มากมายนะกับลูกนวงว่าแต่เราทำหน้าที่ของมันดีแต่ละคนจั่งซี้นะ
ครับ
ยายปวง
อย่าโอ้ยผม โอ้ยแต่งหน้ายามบ่แต่งหน้าแต่งตาเนาะ
<laughs>
เออ
ส่วนมากคนสิบ่รู้จักดอกคันบ่แต่งตัวแม่นแม่นย่างอยู่จั่งซี้
เออแม่น เออแม่น
เว้นเว้นแต่จากว่าคนสิเบิ่งติดตามช่องจั่งค่อยจั่งรู้จัก
อ๋อช่องช่อง YouTube ช่องหยังชื่อช่อง
ยายป่วงตีนเปิ่มลำเพลิน Official
ยายจวนอ๋อแม่นแม่นผมผมเคยอยู่
อ่า เป็นเป็น
ผมเบิ่งอยู่ผมเบิ่งช่องเราอยู่ยายปอมตีนเปิม เพิ่นก็ ผมฮู้อยู่ประวัติของเรา
<laughs>
ยาม บ่มีงานก็ไป ปลาขายดีบ่ช่วงนี้ปลา
ปลาก็
ปลาส้ม
ช่วงนี้มันก็มี ออเดอร์เป็นปลาปลายแต่ว่าก็บอกเพิ่นอยู่ดอกว่าคันเข้าบ้านจั่งสิรวมยอดเทื่อเดียวจั่งสิเฮ็ดส่งให้
อ๋อครับ
คันคันเฮ็ดน่ะมันก็มันก็พอกระเทือนเนาะแม่นบ่ล่ะ
เออแม่แม่ไปไหนแม่สำบายดีบ่
สำบายดีสำบายดีอยู่ผู้เฒ่า
เออเอาเนาะ
<laughs> ก็แม่นบ่ได้ไปก็โอนเงินไปให้โอนเงินให้หลานแล้วก็ให้หลานเอาไปให้
อ๋อครับ
ใจก็อยากอยู่บ้านพู้นล่ะห่วงเลา
จักปีแล้วมาบ้านเราบ่นี่จักปีแล้ว
มาสังกัดอยู่นี่สาวน้อยนี่สองปี
อืมแต่ก่อนอยู่กับ
สองปีแต่ก่อนก็อยู่หลายคณะ อยู่ล่าล่าสุดก็มาอยู่สาวน้อยก็อยู่รัตนศิลป์ อยู่รัตนศิลป์
โตรัตนศิลป์ รัตนศิลป์อินตาไชยราช
แม่น
เพิ่นบ่ค่อยเล่น
บัดนี้มามามาเจอโควิดล่ะก็เลยแบบได้เซากัน
อืม
พอดีกับทางนี้เขาเจ้าไลฟ์สดดูเฮ็ดแมวล่าดูหยังดูเจ้าของก็เลย ได้คุยกันกับบอสก็เลยอันนั้นอันก็เลยได้มาอยู่นั่นล่ะว่าเขาเจ้างานบ่บ่ขาดแม่นว่าบ่มีบ่แม่นมีโควิดบ่มีงานออกเขาก็ได้ไลฟ์สดอยู่ตลอดจังซี้นะ
ครับ พอมีรายได้เนาะ
แม่นพอมีรายได้เพราะภาระมันหลาย
ก็เฮ็ดไปสิไปอั่นคิดว่าสิอยู่โดนปานใดอั่นกับวงนี่หรือสิเป็นศิลปินเป็นศิลปิน
เอ้าคัน การเป็นศิลปินคันหม้องใดมัน มันบ่ลำบากเฮาบ่บ่ลำบากใจเราก็หม้องใด แล้วเราบ่เฮ็ดให้เขาลำบากใจเราก็อยู่ได้
อืมอยู่แล้วสบายใจก็อยู่ไปเรื่อย
แม่น
อืมครับ
คือเราก็อยู่แบบของเราจั่งซี้ล่ะมันบ่ได้ไปไอ้ให้ให้ลำบากใจผู้ใดกับผู้บริหารกับเพื่อนร่วมวง
ครับ
อ่าเราก็อยู่ของเรา
อืม
ส่วนมากอยู่นี่มันสิถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ตอนก็ต่างบ้านต่างเมืองมาเนาะแม่นบ่ล่ะ ต่างบ้านต่างเมืองมามันก็มาอาศัยกันมารู้จักมาคุ้นกันอยู่นี่ก็ เอ่อดีนำกันเป็นหมู่กันเป็นหยังกัน ส่วนมากสิเจอแต่แบบนี้หมู่ม่วนเขาม่วนหมดเรื่อง
ครับ
บ่บ่บ่มีบ่บ่เห็นนะผิดพลาดกันบ่เห็น
ม่วนกับการ ได้ออกไปแสดงเนาะครับการเป็นศิลปิน
แม่น
ในในหน้าพวกเฮานี่ยังได้เฮ็ดบ่ช่วงนี้ เอ่อ
ก็ไถหดถิ่มไว้แล้ว
เออจำออกมาครับ
แม่น ไถหดถิ่มไว้แล้วเฮ็ดผสมแหน่เฮ็ดหมูแดดเดียวแหน่
เออ เออมี เอฟ ซี สนับสนุน
อืม ว่าว่าหั้นก็ปลูกผัก
อยู่บ่ครับ อืม
ปลูกผักปลูกมี
อ่าคน YouTube หลายปานใดครับคนติดตามตอนนี้
หมื่นห้า <laughs> บ่ค่อยได้เฮ็ดแหมมันมันมันแบบคือเราเวียกหลาย มันบ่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 ค่อยสนใจเรื่องมันเดะ
ถ้าไปนำวงหมอลำได้เปรียบจังซี้เฮาถ่ายตั้งแต่การตั้งสถานวิถีชีวิต
แม่นอยู่
หมอลำนี่ก็มีคนสนใจหลายเด้อครับเบิ่งนี่
ก็มาจั่งซี้บัดห่วงนอนบัดความนอนหลายหลายก็เลย
เออครับ
ตื่นขึ้นก็ได้เฮ็ดนำก้นเขา เขาถ่ายไปแล้วจั่งซี้
เออ
ย้อนเบิ่งเราก็บ่คนคนก็บ่ค่อยเบิ่งว่าเขาได้เบิ่งแล้วของผมบ่เฮ็ดก่อน
ครับยายป่วงตื่นๆครับขอบคุณที่โอ้มาพ้อศิลปิน ตลกของเอ้ยสาวน้อยเพชรบอกแพงจำเพิ่นบ่ได้บ่ได้แต่งหน้าแต่งตา จุดไปตามต่อ